หนุ่มทรงเจ็ดเด็ดการันตีว้าวกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมรอบนี้ของรางวัลใหญ่เป็นชุดสงกรานต์ของตัวผู้ชายนะดูสีผมซะก่อนเขียวอือมาเลยทีเดียวเชียวนี่คนหรือแมงวันครับเนี่ย ชุดนี้ก็จะออกมาคู่กับชุดของตัวผู้หญิงสายฟรีที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผู้หญิงเนี่ยฟรีส่วนผู้ชายเนี่ยเสียเพชรนะครับวิธีการเล่นกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆเลยมันจะมีสุ่ม1ครั้งกับสุ่ม5ครั้งเราจะต้องสุ่มเพื่อหาโทเค็นสีเขียวและก็สะสมเพื่อไปแลกของรางวัลทางด้านขวานะครับเดี๋ยวผมจะกดสุ่มแบบทีละ5ครั้งครั้งละ100เพชรยาวไปเลยจนกว่าจะได้นะครับป้าแรกมาก่อนเลย ป้าแรกก็ได้เกลือมาลองท้องก่อนนะฮะต่อไปปั๊บ2ครับ มาละ1ปั๊บ3มาอีก1ปั๊บ4ปั๊บ5ปั๊บ6ปั๊บ7อู้ได้ท่าเต้นปั๊บ8ปั๊บ9เอามาอีกปั๊บที่10มาอีก1 4แล้วนะแต่ว่าของในกระเป๋าเนี่ยมันเริ่มจะเยอะแล้วนะครับตรงนี้เราก็สามารถเอาของ3ชิ้นที่ไม่ต้องการเนี่ยมารับสิทธิ์หมุนใหม่ได้ครั้งหนึ่งนะครับโอ้นี่ผมหมุนใหม่ได้12ครั้งเลยนะครับเนี่ยจัดไปอีกสักป้าบสิ นึกว่าจะโดนไม่โดนส่วนพวกของที่เราจะเอาเนี่ยก็สามารถติ๊กแล้วก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปได้เลยนะครับต่อไปเป็นป้าบ11นะครับมา12 13 14 15 16 17มาสักที ไอชิ้นที่5นี่ออกยากอยู่นะคุณผู้ชมก็17ป้าบละ100เบ็ดเสร็จแล้ววันนี้โดนไป 1,700 เพชรคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ500 บาทมีทอนนะครับ แล้วดูสีชุดดิครับโอ้โหจะเขียวไปไหนครับเนี่ยด้านหลังนี่มีเขียนว่าหล่อเท่ด้วยนะเสื้อเป็นลายจระเข้ส่วนกางเกงก็เป็นลายช้างยิ้มนะครับแบบนี้เซิร์ฟอื่นเขาจะอ่านออกกันไหมอะหรือว่าชุดนี้ขายเฉพาะเซิร์ฟไทยส่วนผ้าปิดปากก็เป็นลายยักษ์นะครับก็โดยรวมแล้วผมชอบนะชุดนี้คือสีมันแป่นดีชอบตรงนี้นี่แหละเข้ากับเทศกาลสงกรานต์บ้านเรานะครับก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าข้างในเนี่ยสีมันจะยังสดแบบนี้อยู่หรือเปล่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เฮ้ยสีชุดในเกมมันก็ยังเด่นอยู่นะแป๋นเหมือนกับสีหน้าล็อบบี้เลยเข้ากับเทศกาลสงกรานต์จริงๆแต่น่าเสียดายที่สงกรานต์ในชีวิตจริงๆปีนี้ก็น่าจะเงียบเหงาเหมือนกับปีที่แล้วนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยมันยังระบาดอยู่ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทีหมายถึงไล่โควิดเหรออ๋อเปล่าไล่ลุงเนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่ โอ้โหกะจะหยิบปืนยิงคนตายคาล่มโชว์สัก4ศพ กลายเป็นโดนเขาไล่ยิงวิ่งหนีซะงั้น ผู้ใดเปิดผมมายิงอย่างเจ็บเลย แล้วทางขวายิงอะไรกันครับนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปช่วย มาแววเฮ้ย ยืนเฮ็ดหยัง ยืนนิ่งเลยนะเราอะน้อนหมวยน้อนหมวยลำเค็น ช่วงนี้หัวน้อนหมวยก็จะเยอะๆหน่อยนะตั้งแต่ GM แจกชุดฟรีใส่กันเกลื่อนเซิร์ฟเลย เดือนนี้ต้องบอกว่าถูกใจสายฟรีจริงๆนะครับของแจกเยอะมากเดี๋ยววันที่17มีแจกท่าเต้นอีกนะเตรียมตัวดีๆเฮ้ยนี่ไอตัวนี้ที่ยิงผมเมื่อกี้ แม่นางหัวขาว หัวขาวหรือจะสู้หัวเขียว ระวังนะหลังตู้นะหยอดไปก่อนหนึ่งลูกเจ็บนะน่ะ อาจจะคันๆนิดๆนึกว่า M79 ละสิถึงกับกลางพี่โดจริงๆไม่ใช่นะเอ้า หนูเฟิร์น หยอดไปอีกลูก หยอดไปอีกหนึ่งลูกเอาล้มหนึ่ง สวย ทำดีแจ็คกี้ จริงๆไม่ใช่ M79 นะอันนี้มันพกระเบิด แต่คนโดนก็สะดุ้งแหละนึกว่าปืนระเบิดไงก็ลงโด้ไว้ก่อนปลอดภัย เฮ้ยเสียง สวัสดีพี่โรนัลโด เกือบละเกือบเนียนแล้วเราอะ ถ้าย่องเบากว่านี้อีกนิดจะเนียนแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เนียน เหลือเศษเหรอ ตีเศษเหรอได้ยินเสียงนะ สวย ทำดีมากแจ็คกี้ อ๋อต้องเต้นด้วยเหรอ บึดบึดท่าบึดบึดท่าบึดท่าบึดท่าบึด <laughs> ท่าเต้นคือแบบว่าเข้ากับชุดสงกรานต์มากเห็นแล้วนึกถึงบรรยากาศช่วงก่อนโควิดมาเลยนะครับพอถึงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยถ้าบ้านใครอยู่ริมถนนเขาก็จะเอาถังน้ำมาตั้งแล้วก็เปิดเพลงมียืนเต้นตั้งด่านคอยเล่นน้ำกับคนที่แบบขับรถกระบะผ่านไปผ่านมาอะไรแบบเนี้ย ก็สนุกดีนะครับตอนนั้นช่วงตอนที่ยังไม่มีโควิดชีวิตมันยังสนุกสนานอยู่เลยแต่ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ลำบากกันทั่วหน้านะฮะก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะไปสักทีนึงนะชีวิตจะได้กลับมาปกติสุขสักทีหมายถึงเมื่อไหร่โควิดจะไปอะเหรออ๋อเปล่าหมายถึงเมื่อไหร่ลุงอะจะไปสักที <laughs> รีบไปกันดีกว่าแจ็คกี้เดี๋ยวรถถังมาจอดหน้าบ้าน พูดถึงลุงทีไรนี่โดนกระสุนตลอดเลยไม่รู้อะไรยังไงกันไกลไข่ผ้าไหมหรือเรือใบหรือมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวไปชุบหนูเฟิร์นที่สุสานดีกว่าเอ้ามีคนชุบเหรอหน้าทำไมแสงขึ้น ทันไหมน่ะเอ้าไม่ทันแสงหายแปลว่าเขาชุบเสร็จแล้วเฮ้ย คนข้ามถนนจอดก่อน จอดก่อน บวกเลย ไอพี่โรนัลโดวิ่งไปไหนเรามานี่เซ มานี่เซ ชอบจังเลยเนี่ยพี่โดเนี่ย เอ้ย พี่โดเนี่ย อีกแล้ว เอา สองตัวแจ็คกี้ เอามันจัดมันเลยหมวยปะทะหมวยจังหวะนี้ สวย ไปเล่นสงกรานต์กันเหรอน้อนๆแต่งชุดกันเต็มยศเลยนะ ชุดเกลื่อนดีจริงๆตอนนี้ เขียวเหลืองงี้เต็มแมปเลยนะครับ ช่วงนี้ไปไหนก็เจอแต่พี่โดจริงๆใครยังไม่ได้เล่นก็รีบๆเล่นนะเพราะว่าแพทหน้าพี่โดโดน nerf แล้วนะครับ อวสานโคโรโน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หัวแตก คนละตี้นี่หว่า มายืนยิ้มอยู่ริมหน้าต่างยิงเนียนเลยนะเรา คนละตี้หรือตี้เดียวกัน ต้องคนละตี้ดิเพราะว่าตี้เมื่อกี้มันตายหมดแล้วอ่ะ หรือว่าเขาจะเป็นคนที่ชุบเพื่อนลงมา จ้าเอ๋โอ้โหน้อน น้อนเป่ายังไม่มีเลยน้อนเปิดใหญ่เลย เปิดกะสมุดแม็กเลยนะเรา ไปชุบหนูเฟิร์นก่อน เดี๋ยวต้องรอ cooldown ด้วยว่าเขาเพิ่งจะชุบกันไป เอ้าชุบได้แล้วเหรอแจ็คกี้ สงสัย cooldown หมดพอดี เวลาชุบนี่ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีแสงพุ่งขึ้นท้องฟ้าคนอื่นเขาเห็นเขาก็จะพุ่งตรงมายิงเราได้นะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง วันละ10-20 เกม ไหวไหม20 เกม หลังๆผมเล่นแค่ 4-5 เกมนี่ก็เริ่มปวดนิ้วแล้วนะเฮ้ย ล้มหนึ่ง ไอพิโลนันโด เดี๋ยว ผู้ใดดึง ผู้ใดดึง พี่ยิงแล้วมาไว้อ่ะเอ้าแล้วใครลาดตัวเมื่อกี้อ่ะ ตีซ้ายเหรอ ตีซ้ายหรือตีขวา ชอบลาดเหรอ ชอบลาดใช่ไหม ชอบลาดเหรอเรา ตีนี้เปล่าน่าจะตีซ้ายนะเหมือนซ้ายกับขวาเนี่ยคนละตี้โอ๊ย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  โอ้โห แจ็คกี้เด็กแว้น บีบแต่สลั่นเลย ขับมาแต่ไหนเนี่ย ผมว่าน่าจะตี้ซ้ายนะที่ลาดเมื่อกี้เหมือนเขายิงกันอยู่อ่ะแล้วผมก็โผล่มากลางวง บ้านนี้บ้านนี้ลงรถเนี่ย ไม่รู้กี่ตัวนะระวังตัวด้วย อุ๊ย ล้มหนึ่ง เอาเหรอเอาเหรอชอบลาดเหรอชอบลาดเหรอเดี๋ยว ล้อเล่นครับเบ้อุ๊ย ชอบล้าเหรอ ชอบล้าเหรอ หัวแตก ปักธงโชว์ไปหนึ่งที นี่แล้วดูท่านี้ พันยาแล้วก็เต้น แขนนี่ก็พัน ขานี่ก็เต้น ใช้อวัยวะได้คุ้มมาก อุ๊ย และใครมาโยน M79 เนี่ย อยากเล่นตั้งแต่วันก่อนนู่น วันไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ วันนี้ได้เล่นสักที กระสุน5ลูก โอเคยู ยังไม่ได้ดูชุดเลยนี่หว่า มาดูชุดกันก่อน เดี๋ยวจะตายแล้วจะไม่ได้ดู วันนี้มากัน3คนนะครับ หนุ่มเมากาวกับ2สาวเมาแป้ง สีชุดมันเป็นไปในโทนเดียวกันเลยนะ คุณผู้ชมดูดิ เสื้อเขียวกางเกงเหลือง ส่วนหัวนี่ก็ผู้ชายเขียว รองเท้าก็เขียว ส่วนผู้หญิงอ่ะหัวจะแดงรองเท้าแดงนะครับ รอบนี้ต้องบอกว่า GM ทำสีย้อมมาได้น่าสนใจนะ แป๋นถูกใจดีจริงๆ เข้ากับเทศกาลมาก ช่วงนี้ก็น่าจะปิดเทอมกันทุกคนแล้วใช่ไหมครับ กลางเดือนเมษา หน้าร้อน แต่ถ้าเธออ้อนน่ะน่ารัก แต่ว่าเปิดอีกทีวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ย ล้มหนึ่ง อู้เดี๋ยว ผู้ใดหลอยหลัง โอ้โห จะได้คิวอยู่แล้ว ไอวอกันกลางทุ่ง ล้มหนึ่ง มาละแจ็คกี้เด็กแว้น เจาะไอวอดิ สวย สับยิง เจาะอีก เจาะอีก อยู่หลังไอวอ สวย <laughs> สับยิง สับยิง หมดตี้ แจ็คกี้เด็กแว้น เฮ้ย น้อนเฟิร์น ชาร์จเหรอ เอา M79 ไปกิน อุ้ย อุ้ย ไม่ตายได้ไง 95 เอง อุ้ย 95 ได้ไงอ่ะ ปกติมันต้องโดนเกือบตายไม่ใช่หรอ เกาะอะไรครับเนี่ย เกาะแน่นๆนะน้องอะเปล่า มาดิดิ ขอลองใหม่ดิ อุ้ย เฮ้ย ไม่ตายเกาะอะไรเนี่ย เกาะขาวบ่นี่ M79 โดน nerf เหรอ ทำไมเบาจัง นี่ 183 ผมว่าคนนี้เกาะสีแน่นอน เผลอๆอัพขึ้นขาวด้วยแหละ โดนเบาขนาดนี้ แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นอีกคนนะ นู่นๆตรงแจ็คกี้ มาแล้ว มาช่วยแล้ว เอาไปลูกสุดท้าย ตัวนี้แรง ตัวนี้เกาะไม่เต็มแน่นอน ไปไหนมานี่ ไปไหน เอาสวยดิอย่างนี้ สวยดิอย่างนี้ หยอดรูเลย ลาก่อย <laughs> อีหยังวะ ขังตัวเองทำไมครับเนี่ย อยู่ข้างนอกก็ดีอยู่แล้ว เอาไอวอลขังตัวเองซะงั้น สงสัยอากาศมันอาจจะร้อน เอาไอวอลขังตัวเองไว้จะได้เย็นๆ ข้างหน้าคนหนึ่งนะกำลังวิ่งเข้าวง เดี๋ยวขอเปลี่ยนคองซวงแป๊บ แป๊บหนึ่งนะ M79 ลูกมันหมดแล้ว ยิงใครก็ไม่ค่อยจะตาย คงต้องไปสุ่ม skin แรงบวก2มาใช้อ่ะ เอาหนูเฟิร์น เดี๋ยวกำลังไป รอพี่แป๊บ ทันไหมเนี่ย เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่อง ไม่ ชอบซ้ำศพเหรอฮะเดี๋ยว กำลังมาแล้ว แข็งใจไว้ก่อนแจ็คกี้ โคลตี้ใช่ไหมตัวข้างใน เพราะว่าตี้นี้มันตายหมดเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมฮะ อยู่ข้างในก็ดีอยู่แล้ววิ่งมาทำไมหิวเหรอเราอะ ฮะไม่ได้กินข้าวใช่ไหม อาการของคนหิวโอ้โห
ว้าว
ไอวอจะเยอะไปไหนครับพี่น้องฟาร์มมาตั้งแต่ต้นเกมเลยบ้อนี่แล้วดูปืนนะบาเลต 3 A ดับ 1นี่มันแก๊งราชา sniper นี่หว่า น่าสงสารเขานะครับต้องมาสิ้นชีพด้วยของสวง เอ็งไม่รู้จักซะแล้วที่นี่มันถิ่นนักเลงโอ๊ย ในโรงเรียน เดี๋ยวจะสั่งสอนให้รู้จัก ว่าไอ้แดงเนี่ยมันเป็นนักสู้ส่วนไอ้เขียวเนี่ยมันเป็นนักซิ่ง แน่เต้นด้วยโอ้โหชิลจัดเดี๋ยวก่อน ชิลมากมั้งฮะ ชิลมากเหรอเราอะสวยแจ็คกี้ไปป่วนไว้ โชว์วิชาเด็กแว้นให้โลกมันรู้ เต้นนักเหรอฮะ ไปคุยกับน้อยหน่าไปมีเยอะพี่ฟาร์มมาเยอะน้องมันต้องโดนสักลูกแหละ หมายถึงเราเนี่ยเดี๋ยวต้องโดนสักลูกแหละถ้าเคลี้ยงไม่หยุดเนี่ย ไม่โดนเลยเว้ย ออกไปฝั่งนู้นแน่ๆหยอดไปก่อน โดนหนึ่ง ปั๊มยาอยู่ ผมละเสียวเข้าไปแล้วโดนจริงๆเลยมาแจ็คกี้ลุยเลยดีกว่า น่าจะปั๊มยาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าโดนยิงก็แสดงว่าไม่ได้ปั๊มอุ้ย เอาเด้ เอาเด้ เอาเด้พี่โด้เหรอ3 คน 3โด้เหรอกลางจังมุ้งเนี่ย ยุงกัดเหรอกลางจังเลย โอ้มันจริงอะไรจริง ไอแดงมันเป็นนักสู้ส่วนไอเขียวมันเป็นนักซิ่ง ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ใครเดินทางไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังโควิดกันด้วยนะครับระบาดรอบที่3แล้วรอบนี้หนักจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ